สวัสดีครับวาร์ปมาอีกที่หนึ่งครับตอนนี้ผมมาอยู่ณที่ นี่เลยนะครับศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพบกับนะครับนี่เลยครับทางผู้จัดการศูนย์และตัวถังของเรานะครับที่โตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมืองคนนี้นะครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำลูกค้าทุกท่าน ดีมากๆครับเดี๋ยวเชิญครับพบกับพี่โหน่งครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมสุรัตน์นะครับปัทมสนธีนะครับผู้จัดการแผนกตัวถังและสีนะครับ
ครับ
เรียกผมสั้นๆว่าโหน่งก็ได้ครับนะครับในเรื่องของการทำสีนะครับในการบริการของงานตัวถังและสีของเรา
ครับ
นะครับไม่เป็นรองใครนะครับในย่านนี้ถ้ามีอะไรให้เรารับใช้นะครับเรารับทุกประกันภัยนะครับในเรื่องของเบี้ยห้างและเบี้ยอู่นะครับถ้าติดปัญหาเรื่องการเคลมนึกถึงเราครับโตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมือง
เยี่ยมครับ ว้าว โหเยี่ยมจริงครับ
ยินดีให้บริการครับ
โหเยี่ยมเลยครับนี่นะนี่เป็นแค่แบบเล็กๆน้อยๆนะเรารับทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะเรายังมีบริการอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่ารถใช้ระหว่างซ่อมก็นี่เลยครับ ติดตามและสอบถามทำให้ทุกอย่างสำหรับลูกค้านะครับไม่ต้องห่วงเลยพวกนี้นะครับ โอ้รับทุกยี่ห้อครับเรา
ได้ครับ ยี่ห้อครับ
ดูด้านนู้นเลยครับแพนได้ฮะมีทั้ง BM ทั้ง Benz นะฮะทั้งอะไรหมดเลยซุปเปอร์คาร์ก็มีมาทำมาแล้วนะฮะ รู้สึกวันนั้นจะมี ปอร์เช่หรือเปล่าที่มาทำมาปอร์เช่นะครับมีปอร์เช่มาทำด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับของเราเป็นศูนย์บริการที่มาตรฐานนะพี่โหน่งครับ
ปอร์เช่ครับปอร์เช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ศูนย์ของเราเนี่ยซ่อมสีและตัวถังไม่ใช่มีแค่นี้เรามีตึกนี้นะครับซ่อมทำทั้งหมดนะครับกี่ชั้นครับพี่
ทั้งหมดตึกนี้จะมีทั้งหมด6ชั้น
ครับ
ในงานตัวถังและสีตอนนี้เราเปิดอยู่ชั้น1และชั้น 2ครับถ้าเกิดว่าอนาคตเราจะเปิดชั้น3และชั้น4ครับ
โอ้ เยี่ยมเลยครับ
ครับ
ศูนย์บริการของเราอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตอย่าลืมนะฮะริมถนนวิภาวดีรังสิตขาออกเลยสนามบินดอนเมืองมาออกซ้ายได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็ถ้ามีอะไรยินดีนะครับปรึกษากับพี่โหน่งได้นะครับผม
เคลมประกันภัยติดปัญหา ไม่ต้องคิดมากครับโทรหาเราเลยโตโยต้าบางกอกดอนเมือง
ครับ ครับผม
เรามี3สาขานะครับ
ครับ
มีอะไรยินดีรับใช้ทุกท่านครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับพี่โหน่งนะครับผม สวัสดีครับและผมก็วาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับนี่คือโชว์รูมโตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมืองของเราและตรงนี้คือโตโยต้าชัวร์ครับ โตโยต้าชัวร์ของเรานะครับอยู่เป็นเด่นตระหง่านอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับเลยหมู่บ้านธนินทรมานะครับนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับผมเราก็มาพบหัวหน้าทีมขายเราเลยนะครับพี่ณัฐพงศ์นะครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ณัฐพงศ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้ครับผมปฐมพงศ์นะครับ
อ้าวขอโทษครับปฐมพงศ์นะครับ
อยู่โตโยต้าบางกอก used car นะครับผมสาขาดอนเมืองนะครับสำหรับโตโยต้าบางกอก used car สาขาดอนเมืองนี้เรามีบริการ ให้ลูกค้าหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขายรถมือสองคุณภาพดีมีการรับประกัน certify นะครับผมและมีการตรวจสอบ210 จุด
ว้าว
เป็นรถที่คัดขึ้นมาขายทุกคันนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ
เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลยครับ
นอกจากนี้เราก็ยังมีบริการ รีไฟแนนซ์รถยนต์นะครับ
อ๋อ
รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่
ครับผม
อันนี้รถที่ยังผ่อนอยู่ก็สามารถที่จะมา
เอาเยี่ยมเลย
รีได้นะครับผมเรารับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ ครับผม
นอกจากนี้เราก็ยังมี
มีรถอะไรฮะ
เรื่องของการ trade in นะครับผม
อ๋อครับผม
การซื้อรถเข้ามานะครับผมเรารับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันให้ราคากลางที่สูงสุดแน่นอนสบายใจได้ผม
ครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับมั่นใจได้กับโตโยต้าบางกอกชัวร์ยุทธคาของเรา
ถูกต้องและตอนนี้พิเศษสุดนะครับตอนนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ย
ครับ
2.44 ซึ่งถูกมากครับผมว่าให้บริการลูกค้า
โอ้ยเท่ากับดอกเบี้ยรถใหม่เลยนะ
ใช่ใช่ครับผม
ว้าว
ก็มีอะไรก็ยินดีที่จะ โทรมาสอบถามปรึกษาได้
อันนี้ว้าวมากๆเลยครับผมนะ
ครับผมก็นั่นแหละฮะ
ก็เดี๋ยวขอสรุปนิดเดียวนะครับคือของเรานะฮะที่พี่เขาพูดมาเมื่อกี้นะครับมันเข้ากับสถานการณ์ในยุคนี้นะครับเนื่องจากว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่แพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับอาจจะมีบางครอบครัวนะครับโรงเรียนเปิดเทอมหรืออะไรนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับผม ครับผม ฮะ
ต้องการจะรีไฟแนนซ์นะครับอย่าลืมรถเราค้างชำระหรือค้างผ่อนอยู่สามารถมาลิงกับเราได้
ครับ มารีกับเราได้แน่นอนครับผมครับ
เยี่ยมเลยนะฮะตรงนี้เป็นทางเลือก
แล้วเราก็ให้ยอดกู้ที่สูงแน่นอนลูกค้ารับเงินเหลือเยอะกลับบ้านเยอะแน่นอนครับพี่
ลูกค้าที่เข้ามาชมช่อง YouTube นะครับของโตโยต้าบางกอกของเรานะครับถ้าใครเห็นนะครับผม
ครับ ฮะ
message นี้จากทางโตโยต้าชัวร์นะครับบางกอกยุทธคาของเรานะครับเข้ามาสอบถามได้นะครับ
ครับ ครับ
มีแคมเปญดีๆอย่างนี้นะครับผมถ้าเขาจะซื้อรถใหม่ก็เอามา trade ได้เช่นเดียวกันนะ
ฮะ ได้ครับยินดีเลยครับผมครับ
โอ้โหแต่ซื้อรถที่เราไปนะครับตรวจ 210 จุด
ฮะ ใช่ครับผม
ออกไปสภาพนี่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับผมบอกเลยนะครับผม
ใช่ ช่างนี่มาตรฐานของโตโยต้าเลยครับผม
รับประกันยังไงฮะรับประกันยังไง
ก็คือเรามีการรับประกัน1 ปีหรือ 20,000 กิโลให้กับลูกค้าด้วยครับผมครับ
สุดยอดครับสุดยอดมากครับเยี่ยมเลยนะครับโอเควันนี้เราได้ข้อมูลและแคมเปญดีๆจากโตโยต้าบางกอกของเรานะครับ
ใช่ครับ ครับ
มีเลยครับโตโยต้าบางกอก used car นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแผนกนะครับที่เราภูมิใจนะครับ
ครับ
ว่าเรามีรถสวยให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ
ครับผมครับ
ลูกค้าต้องการรถใหม่ก็มาจอด trade ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปฐมพงษ์มากนะครับแหมเมื่อกี้ขออภัยเรียกผิดนะครับ
ครับ ปฐม ผมยินดีครับยินดี ครับผม
นะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้
ครับ
โพสต์นะครับผมยินดีนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณแล้วเรามาพบกันกับแผนกขายนะครับโชว์รูมของเรานะครับเด่นสง่าเลยนะครับอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเรานะครับโตโยต้าบางกอกนะครับจะเน้นนะครับในการขายคือ
ครับ
ตัวแต่ง limited นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับเราแต่ง limited by โตโยต้าบางกอกทั้งสิ้นนะครับทุกรุ่นเป็นแต่งพิเศษนะครับโชว์รูมของเรานะครับสามารถมีรถให้ลูกค้าดูครบทุกรุ่นเนื่องจากว่าเรามีสต็อกรถอยู่ที่นี่ใหญ่มากนะครับและจอดโชว์นะครับก็เกือบครบนะครับ ที่สำคัญตอนนี้นะครับโตโยต้าของเรานะครับผมครบรอบ 60 ปีนะครับผมก็เราจะมีการ แต่งจากโตโยต้ามอเตอร์นะครับทั้งหมด 6 รุ่นครับ 6 รุ่นมีนะครับ Camry นะครับ Corolla Cross Altis นะครับ Ativ Yaris และ Revo นะฮะครบ 6 รุ่นนะครับที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมีมาโชว์แล้วก็เดี๋ยวพบกับรุ่นพิเศษพวกนี้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคันนี้นะครับและ2คันนู้นนะครับเราแต่งพิเศษนะครับใครที่ชมช่อง YouTube ของโตโยต้าบางกอกของเราสามารถที่เข้า inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับน่าดุมากครับบอกเลยน่าดุมากนะครับโชว์รูมโตโยต้าของเรายินดีให้บริการนะครับแล้วครับผมฝากลูกค้านะครับเข้ามาใช้บริการที่เรานะครับ ศูนย์บริการของเรานะครับเป็นศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจรนะครับอย่าลืมนะฮะครบวงจรเพราะของเรามีทั้งศูนย์บริการซ่อมบำรุงนะครับเช็คระยะ maintenance นะครับอยู่ด้านหลังนะครับมีฝ่ายขายนะครับโชว์รูมอยู่ด้านหน้านะครับ มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วด้านข้างของเราคือโตโยต้าชัวร์นะครับก็มีไว้ให้บริการด้วยนะครับครบวงจรเลยนะถ้ายังไงแล้วขออนุญาตให้ลูกค้านะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆนะครับมีสาระอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้จบการแนะนำโชว์รูมโตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมืองนะครับผมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ